สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew Mobile Channel ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต วี พี เอ็น รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมอัปเดตการรีวิวในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่จะได้รับข่าวสารในส่วนของคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยารอบแรกในวันนี้เลยนะครับ สำหรับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับก็ทำให้ ผู้ที่จะได้รับ ผลตรงนี้ก็ถือว่ามากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้กระทรวงการคลังนั้น ได้ อนุมัตินะครับเพื่อจ่ายเงินเยียวยา เดือนละ ห้าพัน รอบแรกในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นท่านก็ดู รอ SMS ตอบรับในส่วนของ อที่จะเข้าเครื่องมือถือของท่านผู้ชมนะครับเปิดเครื่องรอรับไว้นะครับ ตรงส่วนอื่นนะครับก็คงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะ ทำให้เรานั้นนะครับได้ทราบว่า ในส่วนการออกข่าวต่างๆนานาว่า ใครหรือว่ากลุ่มใดจะได้รับเงินเยียวยานั้นนะครับเราก็ จริงๆแล้วไม่อยากจะให้สนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พวกเราทุกคนนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นั้นถือว่าเดือดร้อนด้วยกันทุกคนนะครับแต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่ลงทะเบียนนะครับก็คงจะเฝ้ารอในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนรอบ รอบต่างๆนะครับที่ผ่านมาและ ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นั้นนะครับก็ต้องรอ SMS ในวันนี้ว่า ในส่วนที่ผ่านเกณฑ์ นะครับท่านสามารถที่ยังจะแก้ไขข้อมูลได้จนถึงวันเสาร์นะครับก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับถ้าหลังจากนั้นแล้วก็แก้ไขข้อมูลไม่ได้นะครับก็จะต้อง รอการพิจารณาต่อไปนะครับวันนี้ Ruankaew Mobile Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ